เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมเปิดราคาในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ที่งานมอเตอร์โชว์ Impact Arena เมืองทองธานี แล้วก็เปิดจองพร้อมกันทั่วประเทศผ่านช่องทางออนไลน์ที่ Facebook Yamaha Society Thailand นะครับสำหรับลูกค้าที่จองร้อยท่านแรกนี่มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สุกิตครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราอยู่กับเจ้า Yamaha WR หนึ่งห้าห้า ถูกไหมครับ อันนี้เป็นรถเขาเรียกว่ารุ่นใหม่เลยถูกไหมครับ
ครับ เป็นรุ่นใหม่ครับ
ของทาง Yamaha นะครับ เป็นรถเขาเรียกสไตล์วิบากใช่ไหมครับ หรือว่า
จริงๆเขาเรียกสไตล์ off ครับ
off off-road อย่างเงี้ยนะครับ
ครับเป็นรถที่ใช้ขับขี่ประเภท Enduro
Enduro เนาะก็คือเหมือนกับลุยป่าลุยเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันเนี้ยมันเป็นเครื่องยนต์แบบไหนอะครับ แบบเครื่อง
เอ่อเดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับจุดเด่นของตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยรถเอ่อจะเป็นในลักษณะของเราพัฒนามาในลักษณะของ ดับเบิลยู อาร์ Series นะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นรถที่เขาเรียก full size lightweight ก็คือไซส์ของมันเนี่ยนะครับ จะเอ่อใกล้เคียงกับไซส์ของ ดับเบิลยู อาร์ ซึ่งเอ่อการขับขี่ของมันเนี่ยจะทำให้เขาควบคุมได้ง่ายนะครับ แล้วก็เอ่อในส่วนของครับแฮนด์ใกล้ตัวนะครับกว้างแล้วใกล้ตัวโช้คด้านหน้านะครับ
ใกล้ตัว
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับของ Kayaba โช้คขนาดใหญ่นะครับซับแรงได้ดีนะครับ
ครับ
เครื่องยนต์นะครับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ วี วี เอ หม้อน้ำนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ
โอ้
อาร์ สิบห้า
ครับ
แต่ได้ปรับปรุงมาเพื่อให้มันขับขี่สนุกแบบ Enduro นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะไม่ใช้ตัว
อ๋อ
Slipper Clutch เพราะ Slipper Clutch มันจะไม่เหมาะสำหรับรถประเภทนี้
อืมคือคือมันต้องดิบๆหน่อยใช่ไหมเวลาสไลด์เข้าฝุ่น
นะครับ ใช่ครับ ก็คือเวลาเราเอ่อขี่เข้าป่า downhill ลงมาเงี้ยมันต้องใช้
อืม
engine brake แบบหนักๆ ใช่ไหมครับ ถ้า slipper clutch ปั๊บมันก็จะเบาไป
อ๋อมันก็จะเบามันจะดึงรถไม่ได้เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า เข้าใจละ ถามนิดนึงครับ โช้คตัวเนี้ยมันต่างกับโช้ครถทั่วไป พวก M slash หรือ อาร์ สิบห้า ทั่วไป คืออันนี้มันจะซับแรงได้ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับโช้คตัวนี้เนี่ยจะเป็นโช้คที่พัฒนามาสำหรับการอ่าเป็นโช้คแบบ Enduro โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือมันจะมี stroke ที่ยาวนะครับช่วงสปริงนะครับก็คือจะยาวมากนะครับ
โอ้ยาวมาก ครับ
แล้วก็มีขนาดใหญ่แข็งแรงมากนะครับ
คือพูดง่ายๆเราเอาไปขับกระแทกกระแทกอย่างเงี้ยมันก็ทนทานเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้พลาสติกเห็นว่ามันบิดได้ใช่ไหมมัน
ครับตัวนี้เป็นพลาสติก พี พี นะครับ พวกรถวิบากโดยปกติก็จะนิยมใช้พลาสติกแบบนี้กันนะครับ
โอ้
เพราะหนึ่งคือมันจะไม่แตก
ครับ
ครับ
อะไหล่มันแพงไหมครับอย่างเงี้ยครับ
ไม่แพงครับ ก็คือเปรียบเทียบกับพลาสติกธรรมดาผมว่าถูกกว่า
แสดงว่าถ้าเราเอามาขับแบบเล่นอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันล้มมันอะไรนี่ค่าเป็นในนั้นมันน่าจะถูกใช่ไหมครับ
มันจะเป็นรอยเฉยๆใช่ครับ มันจะเป็นรอยแล้วมันก็จะไม่แตกไม่หักครับ
อ๋อ ก็ซื้อใหม่เปลี่ยนก็ได้หรืออะไรก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ความแรงนี่ถ้าถ้าผมมองในมุมที่เป็นแบบ M slash หรือ อาร์ สิบห้า อย่างเงี้ย
ครับ
มันช่วงต้นมันจะแรงกว่าไหม
คันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ อาร์ สิบห้า นะครับ ก็คือเอ่ออัตราเอ่อความเร็วเขาเรียกความแรงช่วงต้นนะครับ จะมากกว่านะครับ แต่ปลายไม่เร็วเท่า
อ๋อ
อาร์ สิบห้า
อ๋อ เข้าใจละ ก็คือเน้นสี่บาททางฟุตบาทที่มันกำลังแรงๆ
ครับ เน้นอัตราเร่ง
ขึ้นเนินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ เน้นอัตราเร่ง
แล้วถามว่ามาขี่บนถนนนี่ก็ได้อยู่
ครับก็คือยางตัวนี้นะครับเป็นยางประเภทเอ่อเขาเรียกว่า dual purpose นะครับ
ครับ
มันไม่ใช่ยางแบบเป็นวิบากเต็มตัว ตัวนี้เนี่ยสามารถขับขี่บนถนนทางเรียบทางดำได้แบบปกติมากนะครับ
อืม
ก็คือความเร็วสูงสุดนะครับ stability ก็คงยังอยู่นะครับไม่มีการโบกการสะบัด
อย่างอย่าง
การเลี้ยวเข้าโค้งก็ยังโอเคอยู่
อย่างผมถามนิดนึง มาขับบนถนนเนี่ยความเร็วมันน่าจะประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้นี่ความเร็วก็ได้ประมาณเท่ากับเอ่อ เอ็ม ที สิบห้าครับ
โอ้ร้อยสามถึงไหมครับถึงถึงอ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่าขี่ได้เลยเนาะ
เออร้อยสามได้ครับประมาณ ครับ ครับ
เอามาขับแก๊ปก็ได้ไหม <laughs> แบบแนวแนวดีครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นไฟเป็นท่อ ท่อนี่อยู่ด้านซ้ายเนาะ
ครับท่อนี้อยู่ด้านซ้ายรถตัวนี้นะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยตัวต้นแบบเนี่ยมันเป็นเอ่อ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ประเทศอิตาลีทางโซนยุโรปนะครับเสร็จแล้วปั๊บเราใช้แพลตฟอร์มตัวนั้นมาพัฒนาเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ท่อซ้ายซึ่งมันแบบเท่แบบสไตล์ยุโรปติดมาด้วย
อ๋อ อืมท่อซ้ายเป็นสไตล์ยุโรป
ครับ ครับ
แล้วนี้คนซ้อนอ่ะมีที่พักเท้าซ้อนเนาะ แล้วก็มี วี วี เอ ถูกไหมครับ
ครับ
วี วี เอ นี่ทำงานที่รอบเท่าไหร่ครับ
ครับตอนนี้เนี่ยไอในส่วนของ วี วี เอ เนี่ยผมขอ อธิบายก่อนว่าตัว วี วี เอ เนี่ยครับเรา เราแต่ง
ครับ
เขาเรียกว่าเราแต่ง test มานะครับให้มันขับขี่แบบประมาณมันขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนรอบอการทำงานของ วี วี เอ ในส่วนของ อาร์ สิบห้า เนี่ยมันจะทำงานที่รอบ เจ็ดพันสี่ร้อย รอบนะครับตัวนี้เราก็ปรับมาให้มันไวขึ้นก็คือทำงานที่
ครับ
หกพันเก้าร้อย รอบ
อ๋อ เพราะว่ามันเน้นช่วงต้นอยู่แล้วอ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วก็ อ่า น้ำมันนี่จุประมาณกี่ลิตรนะครับ
ครับ ถังน้ำมันถังหนึ่งนะครับก็คือจุเอ่อ แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ
แปดจุดหนึ่ง ลิตรก็
ครับ อัตราการกินน้ำมันของตัวนี้เนี่ยวัดโดยสมอนะครับเอ่อโหมด อี ยู โฟร์ นะครับได้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า
โห
กิโลเมตรต่อลิตร
เฮ้ย
หนึ่งถังสามารถวิ่งได้เกิน สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ
ว้าว เฮ้ย เอามาขับแบบไปทำงานขับมันได้ทุกสไตล์เนาะ
ใช่ครับ
คือถ้าถ้ายางอย่างเงี้ย ฝนตกนี่มันก็ยังพอได้ไหมบนถนน
ยังได้ครับแต่เพียงแต่ว่าแนะนำว่าอย่าขับขี่เร็วมาก
อ๋อ เพราะว่ามันดอกยางไอ้หน้ายางผิวยางมันน้อยเนาะ
ใช่ครับมันจะตกพื้นได้น้อยลงหน่อย
แล้วก็ไอ้ดิสเบรกนี่มันเหมือนกับเบรกทั่วไปไหมครับ มีอะไรพิเศษไหมพวกจานเบรกพวกเนี้ย
ครับดิสเบรกนี่นะครับจานเบรกนี่เป็นจานเบรก Braking นะครับยี่ห้อ Braking ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่รถประเภท
โอ้เบรกกิ้งมี
Enduro อยู่แล้วครับจานเบรกตัวนี้นี่เป็นแบรนด์ของอิตาลีนะครับ ในส่วนของล้อเนี่ยของเราเลือกใช้เป็นล้อ ดี ไอ ดี จากญี่ปุ่น
ไอดีจากญี่ปุ่นเลยเหรอครับ ผมดูแล้วทรงมันสวยมากครับ แล้วก็อันนี้เป็นระบายหม้อน้ำ เออสเตอร์หลังนี่มันใหญ่พอกับรถอาร์
สเตอร์หลัง
สิบห้า นี่ไหมครับ
สเตอร์หลังจะใหญ่ที่สุดในตระกูล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับตัวนี้จะสเตอร์
โอ้ใหญ่ใหญ่กว่า
ห้าสิบเอ็ด ฟัน
ห้าสิบเอ็ดฟัน
ครับ
งั้นก็ยกล้ออะไรติดสบายเลย
สบายครับ
อันนี้มีสองสีเนาะ
มีสองสีครับสีน้ำเงินกับสีดำ
สีดำ ขอไปดูสีดำนิดนึงครับ หน้าจอนี้ อ๋อไม่มีกุญแจเนาะ
ครับไม่มีกุญแจหน้าจ มาตรงนี้
หน้าจอเดี๋ยวไปดูหน้าจอกันด้วยครับนี่สีดำนะครับ
มีอะไรที่
อ่าเราไปดูหน้าจอกันนะครับ
ครับ
ขออนุญาตหน้าจอดูว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อทุกคนสงสัยนะครับนี่ครับ
หน้าจอนะครับก็คือจะคล้ายๆกับรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าเอ่อรุ่นอื่นนะครับก็คือเปิดเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นขึ้น Title นะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถนะครับปรับเปลี่ยนได้
ครับ อ่ะครับ
Hi Bro ครับสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อเราเองก็ได้
เอ้าเหรออ๋อตอนขึ้นใช่ไหมครับอ๋อขอขอดูคลิปมันตอนแรกมันจะขึ้นเป็นที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
High Bro อ๋อ High แล้วก็ Lead หรือ
Brother
High Master โอ้โหเจ๋งจริงๆ
Brother พี่ ครับ
แล้วก็มี option ปุ่มมันจะมีโหมดตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
โหมดตรงนี้ก็มีรอบบอก แล้วก็
ครับมีทริปมี Odo มีเวลา
Audio
ม
มีทริปหนึ่งทริปสอง
ี ครับ
เวลา อันนี้อ่ากินน้ำมันกี่ลิตรต่อร้อยกิโล
ครับ
ห้าจุดสี่ ลิตรต่อร้อยกิโลครับ แล้วก็มี Audio ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ถังน้ำมันเต็มถังก็น่าจะเติมสักสองร้อยได้ไหมครับ
สองร้อยเราเราสองร้อย
วิ่งได้สามร้อยกว่าโลสามร้อยห้าสิบโล โอ้โห ถือว่า โคตรประหยัดครับ เอาไปขับใช้งานในชีวิตประจำวันไปส่งของไปอะไรได้หมดนะครับ เพราะว่า มันเน้นสไตล์นี้แล้วส่วนความสูง
ความสูงก็คือสูงอยู่แปดร้อยแปดสิบมิลลิเมตร
ต้องถามว่าอันนี้ผมสูงร้อยหกสิบหกนะครับ
ครับ
ถามว่าคนที่ไม่เคยขับรถอย่างเงี้ยมันจะบอกว่าสูงขับไม่ได้แน่นอน จริงๆแค่เราขย่งสูงนี่ก็ได้แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวผมจะลองปล่อยเห็นเท้าปะ อันนี้สองเท้าเนี่ยครับ
ลอยสองข้างเลยพี่
ถ้ายืนก็จะประมาณนี้ครับ ลอยลอยลอยสูงประมาณ ถ้าเอาก็ประมาณ อาร์ วัน เอฟ เลยอะ สูงพอสมควรครับ แต่ว่าความสูงก็เวลาเรารถมันเบาเนาะ
รถประเภทนี้ก็คือจริงๆอ่ะเขาต้องการนะครับพื้นที่ใต้ท้องตรงนี้นะครับ
ครับ
เพื่อจะได้วิ่งผ่านอุปสรรคนะครับมันเลยส่งผลทำให้เบาะสูงจริงๆเลยเนี่ยยิ่งสูงยิ่งดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้ขี่ยากนิดสำหรับคนใหม่
พูด ครับคือพูดง่ายๆนะเวลาเราลุยน้ำลุยป่าเนาะเวลาแบบวิบากมันต้องยกสูง
ๆใช่ครับ
อย่างเวลาเราไต่ขึ้นฟุตบาทหรือขึ้นอะไรที่มันเป็นเนินเป็นอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ชน
ครับ
เพราะนั้นเวลาขับคนที่ไม่สูงก็แค่
อืม
ตะแคงลงมาหน่อยอย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ส่วนตอนเราขับเราก็กระโดดขึ้นไปขับได้เลย
ครับ
ก็จะประมาณนี้
ก็มีอีกหน่อยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ถังน้ำมัน
นี่ครับเดี๋ยวดูถังน้ำมัน
ก็คือมันเป็นถังฝาถังชนิดพิเศษนะครับฝาถังแบบนี้เนี่ยมันจะล็อกแน่นมากนะครับจะทำให้น้ำมันไม่หกนะครับตอนที่รถล้มนะครับจะไม่มีน้ำมันหกออกมาเลย
ปิดปึ๊บ
แน่นมาก
อ๋อเวลารถล้มก็ไม่แน่นเลย
ใช่ครับ
safety เนาะแล้วเบาะนี่มันเก็บอะไรได้ไหมครับ
ครับ เบาะตัวนี้ต้องถอดใช้น็อตถอดครับเก็บไม่ได้
อ๋อใช้น็อตถอด มีที่เก็บของไหมครับ
รถตัวนี้ ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับเอ่อรถตัวนี้นะครับมันจะมีช่องเครื่องมืออยู่
ต้องมีช่องมืออยู่
ครับ แต่ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับ
อยู่แถวนี้มั้งไม่แน่ใจ
ครับ แล้วก็เอ่อตัวนี้เนี่ยจะมี safety อีกอันหนึ่งก็คือพอเวลารถล้ม นะครับสองวินาทีมันจะดับเอง
รถเครื่องดับเองเลย
ใช่ครับทำไมถึงสองวินาทีถ้าเป็นพวกรถสปอร์ตธรรมดาทั่วไปล้มปั๊บดับเลยนะครับแต่รถพวกนี้เนี่ยบางที ไรเดอร์นะครับ ก็คือเขาขี่แบบประมาณว่าเอียงเยอะๆ แล้วก็ขวางถ้าเกิดว่าเราทำให้ดับเลย มันจะทำให้ล้มเลย เพราะฉะนั้นมัน
อ๋อ
คือเรา set up มาสำหรับการขับขี่โหดๆแบบนั้นด้วย
โหดด้วย
ครับ
คือเอียงแป๊บหนึ่งได้
เอียงได้ไม่แป๊บละครับสองวินาทีไม่มีใครเอียงได้นานขนาดนั้น
สองวินาทีก็ เออเนาะมันก็
นะครับ แล้วก็ไอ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 อาการดับเนี่ยก็คือเขาไว้ป้องกันเวลาคนเอ่อเวลาไปขี่ตามป่าแล้วล้มแล้วรถล้มทับ แล้วมันไม่สามารถช่วยตัวเองได้
อ๋อคือแบบอาจจะโดนรถทับอยู่
ใช่ครับมันจะดับเอง
กดไม่ได้ อืม
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมไป test มาอัตราเร่งค่อนข้างดีแล้วขี่สนุกมาก แล้วก็อันนี้จะมีไฟกระพริบด้วยนะครับไฟสูงเนาะ แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำไฟติ๊บอันนี้เป็นอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไร
ไอ ไฟฮัส
ไฟเดี๋ยวนะผมเปิดขอเปิดนะครับอันนี้คือไฟ
ไฟฮัส
อ๋อไฟกระพริบ
ครับ ไฟฉุกเฉิน
อ๋อไฟฉุกเฉินอ๋อ ไฟฉุกเฉินครับ แต่ก็โอเค ไฟเลี้ยวไฟซ้ายไฟสูงไฟต่ำไฟติ๊บ
ครับ
แล้วก็มีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์โอเคเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นรถที่ซื้อแล้วขับบนถนนได้ปกตินะครับเพราะว่าปกติถ้าเป็นรถรุ่นที่เป็นซีรีส์แข่ง
ครับ
มันจะจดทะเบียนไม่ได้เราก็จะขับบนถนนไม่ได้อันนี้เป็นจะเรียกว่าเป็นรุ่นน้องสุดของณตอนนี้ของ Yamaha ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วรุ่นสูงกว่านี้ก็จะมีตัวไหนไหมครับ
เอ่อถ้าเป็นในคลาสเดียวกันก็จะไม่มีจะมีเป็นรถ
รถแข่งเลยเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ออกมาแล้วขับขี่บนถนนได้เลย
ใช่ครับ
ก็ใครสนใจคิดว่างานมอเตอร์โชว์
ครับ
มาแน่นอนครับจะบอกว่า confirm ว่าว่าขับมันมากครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่มากนะครับผมที่ให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ
ครับ